เมื่อกี้ผมติดแล้วนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงไปมาแล้วไป
เออ ไปแล้วเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คือกดตัวดีนะคนดูครับกดตัวดีไปเลยนะร้าน
โอ้
First Shop นะครับผมตอนนี้เนี่ย rate อยู่ที่ 7 เลยนะคนดูครับระบบนะครับผมมี VIP Server แล้วก็ ID Pass นี่นะครับและมีบริการฟาร์ม map ต่างๆด้วยนะคนดูนะครับผมหรือว่าบริการกดผลต่างๆนี่นะครับผมนะกด item ต่างๆหรือว่า game pass นั่นเองนะครับผมหรือว่ามีบัตรบริการเติมเกมนะครับผมแล้วก็มีจำหน่าย ID เกมด้วยนั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับผมมาใช้บริการร้าน First Shop ด้วยกันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมเป็นเหี้ยอะไรของมึงวะฮะไว้กูถามจริง
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้แล้ว
ถามจริง
ไม่ได้เป็นไรครับไม่ได้เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหมโอเคครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเป็นไง ก็คือแบบพูดกับคนดูต้องดีพูดกับมึงนี่คือแบบโคตรอับปรี
หล่อเท่
อย่างนี้ดีกว่า
เฮ้ยเอออันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอา
โอเคนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปนะครับผมเกี่ยวกับบั๊กเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับในวันนี้เนี่ยอยู่ผม KINGNONKD แล้วก็น้องไว้เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ย
ครับครับสวัสดีครับ
เรามาอยู่ใน map King อะไรนะลีนะอะไรเจนเจนนะ
เลกาซี่คิงเลกาซี่
เออใช่คือว่าถ้าเกิดผมพูด King Peach King Peach เดี๋ยวคุณดูด่าผมนะครับผมตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อนะ King Legacy นั่นเองนะครับผมพูดอย่างนี้เลยกันเนาะโอเคนะครับผมสำหรับในวันนี้เป็นคลิปบั๊กเนาะเป็น5บั๊กนะครับผมที่โกงนั่นเองนะครับถือว่าโกงไหมก็ถือว่าโกงอยู่พอสมควรเลยนะก็เดี๋ยวเราจะเป็นยังไงกันนั้นนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe คลิปนี้ไว้กันได้ด้วยละกันนะครับผมคลิปนี้ขอ กี่ไลค์
พันหนึ่ง
1,000 ไลค์แล้วเหรอโอเค 1,000 ไลค์คนขึ้นไปนะคนดูต้องกดให้ถึงนะเว้ยเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อๆไปให้พวกเรา2คนด้วยนะครับโอเคอย่าเลย
<laughs>
ไปกูพูดเลยของกู แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องไอใบด้วยนะคนดูครับผมนะโอเคปะ let's go ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม เอาละไว้ <laughs> บั๊กแรกครับผมเป็นบั๊กเกี่ยวกับการเรียกว่าผมเรียกว่าเป็นบั๊ก
ค่ะ
The Flash ดีกว่านะครับผมนะคนดูครับบั๊กนี้บอกเลยว่าเป็นบั๊กที่ค่อนข้างที่จะ
เออบักเดอะแฟตนะ
ต้องเข้าใจในการบั๊กด้วยละกันนะครับแล้วก็รู้สึกว่าบั๊กอาจจะยากพอสมควรด้วยนะครับ โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะลองทำการบั๊กเนาะไว้เนาะ
พี่สอนเขาดิสอนดิ
โอเคได้เลยครับคนดูครับก็ง่ายๆนะครับผมเพียงมี หมัดของอะไรนะแฟรงกี้ใช่ไหม นะครับแล้วก็ทำการกด C
ได้แฟรงกี้มา ใจบอกใจบอก
ใช่นะครับกดตัว C กด
เออ
C หาเลย F D F นะครับกด F นะคนดูแล้วก็ทำการใช้เงาหนวดขาวนั่นเองนะครับแค่นี้นะเนี่ยบักติดแล้วครับคนดู ลอง
คือบักติดแล้ว
อันนี้คือบักติดแล้วก็คือว่าคนดูลองกดไม่ A ก็แบบ D อ่ะคนดู2อย่างนะเดี๋ยวผมจะลองดูนะคนหนึ่งนะมันต้องแบบยังไงดีวะ มันถึงจะไปเร็วๆคนดูแต่อันนี้คือบักติดแล้วคนดูเห็นปะรู้สึกว่าแบบตัวผมมันจะแบบ เงี้ยมันจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะนะ
แล้วก็เดินถอยหลังป่ะแบบนี้มันถึงจะไปเร็ว
กระโดดถอยหลังก่อนอ่ะ
แต่มันไม่ค่อยเร็ววะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงเรื่องคนดูแต่มันติดบั๊กนะตอนเนี้ยหนึ่ง แป๊บนึงนะ แต่ว่าแบบพวก R ของ King Peach เนาะมันจะไม่เหมือนกับ Blox Fruits เนี่ยนะครับผม Blox Fruits นี่คือมันจะไปเร็วนะ ลองกดดูอะ
เอ้า
โอ้มันต้องแบบนึงนะ
ถ้าทำใหม่ไหมมันไม่ค่อยเร็วนะ
คือตอนเนี้ย ไม่ แป๊บนึงอ่ะลองทำใหม่อ่ะ เดี๋ยวทำใหม่นะ ฟึบฟึบ ได้ยัง อันนี้ไม่ติดรู้สึกไม่ติด ไม่ติดนะครับบั๊กนี้ไม่ติด ฟึบ ฟึบ ติดยัง
ติดยังวะ
ไม่ติดวะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะทำไมตอนที่กูทำคลิปมันติดวะแป๊บนึงนะคนดูโอเคนะครับผมคนดูครับเดี๋ยวผมจะลองใหม่นะบั๊กนี้ค่อนข้างจะติด
อ่า
มันติดแล้วเมื่อกี้ผมติดแล้วนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงไปมาแล้วไป
เออ ไปแล้วเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คือกดตัวดีนะคนดูครับกดตัวดีไปเลยนะ
โอ้
นี่นะครับผมนี่
โคตรเร็วนะครับโคตรเร็ว
ก็คือเป็นบั๊ก The Flash ข้ามเกาะโอ้ ว้ายคนเร็วเลย
หายไปแล้ว
ว้าย คือถ้าเกิดว่าเราจะบังคับก็น่าจะหันเมาส์ไม่รู้แต่ผมไปอย่างเงี้ยคนดูเห็นปะ
เฮ้ยหายไปแล้ว
มันจะไปเลยนะครับผมนี่ นี่คือบั๊กติดแล้วนะครับผมคนดูเป็นประมาณนี้เลยโคตรดีนะครับผมอันนี้คือเป็นบั๊ก The Flash แต่ว่าบอกก่อนนะเราต้องใช้เป็นระมัดระวังเนาะเดี๋ยวลองอีกรอบแล้วกันนะเผื่อใครไม่เห็นเนาะกด skill Z นะครับผมแล้วก็ระหว่างจับดาบนะรีบจับเลยอ่ะประมาณนี้ติดละติดจัง คือมันต้องดูนะครับคนดูครับบางทีมันจะติดนะปึ๊บแล้วก็จับดาบปึ๊บนี่ติดแล้วเห็นปะเห็นปะ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้
เบ้งยูฮู
โอ้
นี่คนดูครับเห็นปะ จะไปได้เลย นี่เอ้ยอ่ะเนี่ยคนดูครับเห็นปะมันใช้เคลื่อนที่ได้แล้วนี่เห็นปะเนี่ยเห็นปะแบบใกล้ใกล้ใกล้ถึงแล้วนี่เห็นปะ
โห เย้โคตรโกง
โคตรดีนะครับผมอ่ะสมมติผมจะไปเกาะแรกเนาะผมก็แบบลองบังคับดู ลองบังคับตรงบั๊กอ่ะให้แบบ บังคับบั๊กหน่อย นะฟูแล้วก็ฟูบแล้วก็วูบแล้วก็วูบแล้วก็มาเกาะแรกแล้ววูบวูบนี่ถึงแล้วถึงแล้วพี่บังคับได้แล้วนี่เป็นไงคนดูครับผม
มาแล้วเหรอ โคตรเร็ว
กูต้องเรียกกูว่าเป็นราชาแห่งบั๊กเลยนะเว้ยคนดูเข้าใจปะ <laughs> โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับบั๊กแรกนะครับผมเป็นบั๊ก The Flash นี่นะครับผมต้อง combo กับ B Sento นั่นเองนะครับผมคนดูครับโอเคนะครับผมบั๊กต่อไปอันนี้เนี่ยเป็นบั๊กมีประโยชน์เนาะไว้เนาะ สำหรับคนที่แบบว่า
ใช่ครับ
เขาเรียกว่ายังไงดีอ่ะมันจะเดินเรือแบบมันคือมันเกรียนอ่ะเอาง่ายนะผมคุณดูมันเกรียนจริงนะผมจะลองทำทุกคนดูนะไอ้ไว้ไปกันก่อนอันนี้เนี่ยคือเป็นบั๊กเนาะเป็นด้านของอุ้ยไว้เดี๋ยวผมตาย
เออ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
คือ <laughs> เป็นบั๊กด้านของเขาเรียกว่าการเคลื่อนที่ของเรือนะ
เอาไม่ใช่เรือลงเหรอ
เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู เรือลงก็ได้ครับเรือนี้ก็ได้เนาะ
อ๋อได้หมดนะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้คือแบบ
เสาเรือนะเสาเรือนะครับ
เสาเรือนะคนดูครับเสาเรือนะ ต้องบั๊กให้ได้แป๊บนึงนะ
นี่เสาเรือเสาเรือ
แป๊บนึงโอ้
ปึ๊บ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 
เฮ้ยแป๊บนึงลองได้แล้วได้ยัง
ลบลบลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs> ไปขึ้นมาดิไป
อันนี้มันไม่ใช่เสาเรือเนี่ย
ไม่เสาเรืออันนี้คือที่เร็วมายัง
โอ้ยผม เฮ้ยแล้วพี่มันมีน้ำอยู่บนพื้นได้ไงวะ
เข้าได้ ไม่อะไรขึ้นได้ยัง
อันนั้นมันมีขึ้นแล้วแต่ว่ามีน้ำอยู่
โอเค อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันเถอะโอเคอ่ะคุณดูครับเดี๋ยวลองบังคับนะเป็นแบบนี้ก็คือว่าเอาเพื่อนห่อได้เลยนี่เห็นปะ
เอ้ย เฮ้ยไปแล้วนี่ไงเฮ้ยโคตรโกง
กูติดบั๊กแล้วโคตรโกงโอ้โหเบื่อโอ้
โอ้บั๊กนี้ถือว่าโกงเลยนะเนี่ย
เฮ้ยแต่กูบังคับไม่ได้ไป
ถือว่าโกง เอาเหี้ย
กูบังคับไม่ได้ไป
ไปแล้ว
มันไปแล้วไปมันไปแล้ว
ไอ้เหี้ยจะตายแล้ว
โอเค อันนี้ก็คือเป็นบั๊กเขาเรียกว่าด้านของการเคลื่อนที่เนาะคือมันก็โกงอยู่พอสมควรมันเกรียนนะครับคุณดูก็สามารถแบบว่าหลบหลีกอะไรได้นะแต่ว่าเจอแบบนี้อาจจะโดน ไม่รู้ว่าจะโดน report และโดนเขาเรียกว่าไงนะโดนแบนออกจากแบบได้นี่ไม่ทราบนะครับแต่ก็แนะนำอย่าไปทำก็ได้แต่ทำก็ได้นะคนดูเขาไม่น่าจะไม่แบนมั้งไม่ก็เพราะว่ายังไงมันก็คือบั๊กของเกมนะครับผมนะ นะครับผมไม่มันไม่ใช่โปรไงนะคนดูครับนี่คือบั๊กของเกมนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับห้ามใช้บั๊กเป็นสิ่งที่ผิดคือไปฆ่าคนหรือไปปั่นคนเกรียนคนนะครับโอเคนะครับผมอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับบั๊กโคตรโกงนะครับผมสำหรับเรือบินได้นะคนดู โอเคนะครับผมสำหรับบั๊กนี้เนาะเป็นบั๊กเกี่ยวกับโมจิแล้วก็แบ็คเลสนะครับ combo นะครับผมเอา combo 2อันนี้นะคนดู นะครับก็คือ่ว่า
ใช
อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผมราชาแห่งบั๊ก <laughs> ของคิงพี โอเคนะครับผมก็
<laughs> ราชาปะ
ขอบคุณเนาะเด็กๆที่ทำการเม้นต์กันมานะกันนะผมถ้าเกิดว่าบั๊กใครได้ออกคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆด้วยคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะสำหรับบั๊กนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยง่ายๆเลยนะครับน่าจะกดอย่างนี้ป่ะแล้วก็เปลี่ยนนะสลับเป็นแบ็คเลสต้องกด
อ่า เฮ้ย
E ค้างด้วยนะคนดูครับผมแล้วก็กดนี้ครับนี่เห็นป่ะ
นี่นี่นี่อย่างกูนะพี่ลองมาฆ่าผมดูดิ
นี่เห็นป่ะ นี่ได้ละติดละคือติดบั๊กละ แล้วก็ลองดูเปิดฮาคีก็ได้นะ เนี่ยไว้แล้วก็บั๊กขาไฟก็ได้นะครับจริงๆเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆเป็นอย่างนี้ก็ได้อ่ะผมจะลองให้ดูนะ
เอามากระทืบผมเลย
เอาบั๊กขาไฟเนาะอ่ะเปิดขาไฟก่อนแล้วก็ เปิดขาไฟก่อนนะครับปุ๊บแล้วก็เป็นโดนัทเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ skill ได้เลย
เอามากระทืบกระทืบ
หนึ่ง นี่นะครับเห็นปะ
โอ้
โกง
โคตรโหด
มันเหมือน combo กันนะคนดู
อุ้ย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 
สู้เอ้ยตีโจมตีได้ด้วยนะคนดูเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเกินเกินเกิน
ก็เตะอย่างนี้ได้หมดเลย เนี่ยเป็นไงเราแต่ก็บอกก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บั๊กนี้ก็คือว่ามันเป็นบั๊กการเคลื่อนที่เนาะ มันก็เหมือนกับ แบ็คเลสธรรมดาเนี่ยแหละนะครับคนดูแต่ว่ามันเท่กว่าเดิมเฉยๆก็คือมีเงี้ยแบบเนี้ย
ใช่
นี้อยู่ใช่ไหมแล้วก็ปึ้ง
แล้วก็ตีไปด้วยนั่นแหละ
ปึ้ง combo เงี้ยแล้วก็แบบ combo แล้วก็กลายร่างอย่างก็ได้คนดูเห็นปะคือมัน combo กัน2 อย่างอ่ะ
เออนะโอ้โหโคตรโกง
มันโกงมากคนดูถ้าเกิดว่าใคร combo เป็นก็คอมเมนต์กันด้วยนะแบบ
โกงอยู่
combo โหดอ่ะนะครับก็ลองไปหัดนะเด็กๆไปหัด combo กันได้เนาะสำหรับบั๊กนี้ถ้าเกิดว่า combo ดีก็อาจจะเป็นบั๊กที่ล่าค่าหัวได้นั่นเองนะครับถือว่าโกงไหมวะพี่ว่าโกงนะ
พี่ว่าเอ้ยผมว่าโกง
ใช่พี่ไว้ก็ว่าโกงเหมือนกัน
เฮ้ย โอ้โห
แล้วก็ใช้เตะ
โคตรโหด
คือว่ามัน combo ได้นะครับแล้วก็ใช้โมจิอย่างอื่นก็ได้เห็นปะคนดูเนี่ยมัน
โอ้นี่ใช้ได้ได้ด้วย
combo ได้หมดเลยเว้ย ก็เหมือนกับมีแบบพลังสองอย่างอ่ะนะคนดู เนี่ยโอ้โหกระจอกกระจอกอ่อนจัดโอเคอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับบั๊กอันที่3นั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูบั๊กที่4กันดีกว่าโอเคนะครับผมบั๊กอันที่4นี่นะครับบอกเลยว่าเป็นบั๊กสำหรับผู้ใช้ผลมังกรเนาะซึ่งถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพิ่งมาเล่นกันก็
<laughs> ตาย
คือบางคนเนี่ยเพิ่งเล่นเนาะแล้วก็ไม่น่าจะรู้บั๊กนี้นั่นเองก็คือเป็นบั๊กเขาเรียกว่ามังกรอมตะดีกว่าถ้าเกิดว่าใครใช้เซียนนี่คือแบบ ไม่จำเป็นต้องฆ่าตัวตายอ่ะคนดูเข้าใจปะผมจะลองเปิดนะ ไว้ลองตีพี่
อ่า
ลองตีพี่
เดี๋ยวผมลองตีพี่แป๊บนึงนะ
สมมุติเราโดนตีเนาะ
ปึ๊บ
เรื่อยๆเลยตีแบบใช้ skill โหดเลย ยอกพี่มา โอเค
เอาดิเอาดิ
รัวๆมึงตีกูเข้าแค่นี้เหรอเอาอีก
<chuckles> เอาไปเปิดเกียร์สี่กันเปิดเกียร์สี่กัน
เกียร์สี่อะลุยเลย
เออ
เอาแกตลิงอะประมาณนี้พอดูกู ดูตายโอเคเนอะสมมติเราแบบเฮ้ยเจ็บว่าเจ็บหนักเลยนะครับทุกคนเนี่ยกดค่าอะ
โอ้กำลังสู้กันอยู่ใช่ไหมแล้วเจ็บหนักเออ
แล้วทำการกดอะไรเงี้ยก็ได้นะครับผมบวกเนี่ยเห็นปะบวกเลือดอะไรก็ได้นะครับลองดูนะครับแล้วก็ลองกลับล่างนะครับผมคนดูกลับล่างนะ แป๊บหนึ่งกลับล่างแล้วก็ลองกดตรงพลังดูนะครับประมาณจำนวนแล้วก็พลังก็หนึ่งนะคนดู
ปึ๊บกลับล่าง ปึ๊บปึ๊บ
แปลงร่าง นี่เห็นปะเลือดเด้งเลยนะครับคนดูเห็นปะคือเลือดมันจะเด้งเว้ยกลับร่าง
แล้วก็ปึ๊บ แล้วลองกลับร่างคนที่พี่ ก็เต็มเลย
คือแบบมันจะแบบว่ามันจะอัพอะเอาง่ายคือคนดูมันจะทำให้เลือดมันเต็มได้อะไปไว้เราลองตีพี่ใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ่าได้
อ่ะเผื่อใครที่แบบงงๆเนาะเฮ้ยทำได้ไงอะพี่คือถ้าเกิดว่าเรารอ delay เลือดเนี่ยมันจะขึ้นค่อยๆขึ้นเว้ยแต่อันนี้มันเหมือนกับเป็นแบบหลอดเลือดแบบวุบอย่างนี้เลยอะคนดูเข้าใจปะเดี๋ยวลองประมาณนี้แล้วกันแล้วทำการกลับร่างดูนะครับแล้วลองกดงี้ให้มันแบบปรับเป็นจำนวนนี่แหละแล้วก็กดเนี่ยเพิ่มใช่ไหมแล้วก็
อ่าลอง
ขึ้นมาแล้วก็กดเนี่ยเห็นปะเนี่ยมันจะเต็มมันแบบวุบอย่างนี้เลยนะคนดู
เออเต็มเลยอ่ะดูดิ
มันคือ combo แบบ combo แบบ
<chuckles>
อมตะคนดูเข้าใจปะ
คือพอจะตายแล้วก็พอเลือดเต็มคราวนี้ก็มีโอกาสชนะครับเวลาสู้เนี่ย
ใช่นะครับ ใช่ครับมันจะเหมือนกับเราแบบ
มีชนะได้เลย
อัพเลือดใหม่อ่ะประมาณนั้นนะครับมันจะเหมือนกับเรา
เออเลือดเต็มเลยเฮียโคตรโกง
อัพเลือดเต็มอ่ะประมาณนั้นอ่ะขออีกรอบได้ไหมเผื่อคนไม่เข้าใจ
อ่าได้ จัดไปหนึ่งสองสามเอาปุ๊บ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 
อ่ะ แบบนี้นะ อ่ะเราตีไปใช่ไหมครับพอ แล้วถ้าเกิดว่าเราอย่างเงี้ยมันไม่ได้เอ้ยได้เลยเหรอเฮ้ยแป๊บหนึ่งไว้อีกรอบดิ ตีพี่เฮ้ยมันได้เลยเว้ย
เอาได้เหรอได้เลยเหรอ เออขอรีกัน
อันนี้มันน่าจะติดบั๊กแล้วนะ
ปึ๊บ
ไม่รู้ว่าคนดูอันนี้น่าจะติดบั๊กละกดนะ ไว้พอกูตายไว้จะตายแล้วลองคืนค่านะคนดูแล้วก็ลอง
<chuckles>
แบบอัพอะไรอย่างงี้ดูแล้วก็ลองแปลงร่างดูแล้วก็
ปึ๊บ
กดเงี้ย มันจะเพิ่มขึ้นบางทีมันจะเหมือนกับคูณอย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจนะประมาณเรื่อยมา30,000นี่แหละคนดูมันจะขึ้นอ่ะนะครับผม
20,000นะประมาณ 20,000
ประมาณ 2-3 หมื่นถ้าเกิดว่าน้อยเนี่ย
25,000อะไรเงี้ยเออประมาณ
ถ้าเกิดน้อยประมาณเนี้ยมันจะไม่เด้งขึ้นขนาดนั้นนะคนดูเนี่ยมันจะค่อยๆเด้งนะเว้ยแต่ถ้าเกิดว่าประมาณ
ใช่
35,000เนี่ยเลือดเราจะวึบขึ้นตันเลยเนี่ยนะครับผมประมาณนี้สำหรับบั๊กนี้เนาะก็ถือว่าโกงพอสมควรเลยเช่นกันนะครับโอเคนะครับผมอันนี้เนี่ยสำหรับเป็นบั๊กสุดท้ายเนาะในวันนี้
ใช่ใช่
ก็คือเป็นบั๊ก5อันดับนั่นเองนะครับผมไม่ใช่ดี5บั๊กสุดโกงนี่นะครับผมคนดูครับ
ใช่ห้าบัคสุดโกง
ก็คือว่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับก็คืออันนี้คือสุดท้ายเนาะอันนี้สลับมันก็ไม่ได้บั๊กอะไรขนาดเวอร์ขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเป็นบั๊กค่อนข้างจะเกรียนเอาไว้เนาะให้เราเปิดเกียร์ 4 ก็ได้นะครับเปิดเกียร์4ดู
ครับ เออใช่ใช่ใช่มันแบบ เออ
แล้วลองกด Gatling นะครับคนดูครับกด Gatling นะ C นะแล้วก็ V แบบนี้นะ เนี่ยคือมันเหมือนกับเคลื่อนที่ไปด้วยแล้วก็สู้กับพวกศัตรูไปด้วยแล้วกันนะครับผมนี่เห็นปะ
เออโคตรจะโกงนะ
ไว้ลองมาอยู่ใกล้ๆพี่ดิ เฮ้ยกระจอก
อุ้ย ไม่
<laughs> เหมือนเดือแตง
ตายเว้ย
แล้วก็แนะนำนะครับผมสำหรับอันนี้เนาะเป็นผลล่าค่าหัวได้นะครับผมสำหรับ ผลยางนะบางคนว่าเฮ้ยผลยางแม่งกระจอกจริงๆไม่ได้กระจอกนะครับก็ลองไปดูคลิปที่ผมสอนทำการเกียร์สี่เนาะมันจะโกงมากๆครับ skill นี้คือเป็นการตามล่านะการตามล่าศัตรูเลยนะครับผมอันเนี้ย เดี๋ยวลองดูอ่ะเดี๋ยวคนดูดูนะเนี่ยเห็นปะคือแบบมันเหมือนในการ์ตูนเลยครับมันจะตามล่าเลยนะเนี่ยคุณดู เนี่ยมันล็อกศัตรูเลยนะ
เฮ้ยมันล็อกเป้าครับมันล็อกเป้า
ใช่ล็อกเป้าแล้วก็อันนี้คือบั๊กเองครับผมทำไมถึงเป็นบั๊กนะบางคนอาจจะงงเนาะว่าพี่ครับมันไม่เหมือนบั๊กเลยมันคือบั๊กจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้เป็น skill V แล้วก็ C ให้ทุกคนได้ดูนะบินอยู่ กด C ไม่ได้นะครับคุณดูครับนี่กด C ไม่ได้เลยกดไม่ติดนะครับเราต้องกด C แล้วก็ V นะครับ แป๊บนึงนะ
ใช่ซึ่งมันจะโกงมาก
ใช่มันถึงจะบินได้อันนี้มันน่าจะติดบั๊กนะเมื่อกี้คนดู ก็ประมาณนี้แหละสำหรับการบั๊กทั้ง5อันเนาะโอเคนะสำหรับใครที่มีบั๊กโกงๆก็คอมเมนต์กันได้ผมอาจจะมาทำ5บั๊กสุดโกงกันอีกรอบละกันนะครับผมถ้าเกิดว่ามันยังมีอยู่นะแต่อันนี้ผมก็ลองคัดๆกันมาแค่นี้ละกันนะครับวันนี้เนาะไว้เนาะ
เออ ใช่พี่ผมติดบั๊กอะมันต่อยไม่อะไรไม่ได้เลย
ประมาณนี้ <laughs> ใช่อาจจะมีบั๊กละกันนะผม
<laughs> เนี่ยได้ละอ๋อได้แล้วได้ละโอเค
เฮ้ยโอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด
ปึ๊บ
Subscribe ไปเรา2คนกันด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นละกันนะครับผมสำหรับ
โอเค
map Dark Peach นะครับผมเฮ้ยใช่ดิ Dark King นะครับผมคุณดูน่าใช่ Dark King นะ
จริงเออ
เป็น map อะไรนั่นเองนะครับเป็นต้นกำเนิดของ King Peach นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบอกเลยว่ามีพี่เบคบอยด้วยละกันนะครับผมที่ทำการมา donate ผมแล้วก็เคยเข้า map มาทำคลิปกับผมเกือบทำคลิปพูดนี้ดีกว่าโอเคสคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนละกันบ๊ายบายผม see you ครับผมบ๊ายบายจ้า
Make sure it stands up for my sleepers. Show haters out the high five, I see you. No one's gonna buy this bitch, I believe you. Cute as all hell in a literal sense. A bit of pretend. Let me go on top of the show, tell us success. Don't need now to tell the queen slam that I sight. Another super.